มันเจ็บ มันเจ็บ เอาพูดใหม่ดิ เอาเรียกพูดใหม่
มันเจ็บหน่อย
เออ มันเจ็บ อู้ มันเจ็บ มันเจ็บนิ้ว โอ้ เจ็บ
มันเจ็บ
อู้ มันเจ็บ เอาร้องไห้ดิ เอาร้องไห้เหมือนเมื่อกี้นี่
ไม่ครับ
ทำไม ทำไมอ่ะ
มันเจ็บ ร้องไห้แงหน่อย
มันเจ็บร้องไห้แงแง
ร้องไห้แง ร้องไห้แงแงหน่อย ร้องไห้แงแงหน่อย ร้องไห้แงแงกับ ร้องไห้แงแง ร้องไห้แงแงหน่อย ร้องไห้แงแงหน่อย
เออ เจ็บ
ร้องไห้แงแงหน่อย
เนี่ย
ร้องไห้
เผลอบ่ได้มึงนี่
แงหน่อย ร้องไห้แงแงหน่อย ไปดูกบหน่อย
เอา มึงสิเอาหยังกันแน่วะ มึงอยากกูไห้ มึงสิไปเบิ่งกบ
ได้ กูได้
ไป ไปหาแม่อีฟไป ไปเข้าไป เข้าไป ไปเดิน เดิน เดิน
เขาจะดังไป ไปไล่
ไป ทำไมไปไม่ได้
ไป ไปไล่
เออ ไปได้ก็ไปสิ ไป
สวย
เออ สวย สวย
หยิบเอาหน่อย
ฮะ
หยิบเอาหน่อย
หยิบเอาอะไร
หยิบเอาหน่อย
หยิบเอาอะไร
หอม
หอม
หอมมาม่า
หอมมาม่า หอมอะไรมาม่า หอมอะไร ฮะ
เดินไป
เออ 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 เออ
ไป
เออ มดกัด เออ เออ มดกัด
มดกัดจะขี้
เนี่ย มดกัด
ไป
ไปอะไร ไหน ดูอะไร ไปเอาอะไร
ยังไปยัง ยังไปยัง
ไปหาแม่อีฟ ไปเร็วๆ
ไป
ไม่แสดงกล้ามดาก ไปเร็วๆ ไปหาแม่อีฟไป เงา มายังละบัดนี้ บัดนี้ บัดนี้
ต้นชัว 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 ต้นชัว